สวัสดีค่ะคุณฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการแลบ้านแลเมืองค่ะ FM 88 สถานีวิทยุมอ.หาดใหญ่ ประจำวันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2568 ค่ะ จันทรคติตรงกับวันอังคารแรม 10 ค่ำเดือน 9 มายุรีจัดรายการในชั่วโมงแรกของรายการแลบ้านแลเมืองค่ะ เริ่มตอน 13:14 น.นะคะ มีผู้ดำเนินรายการอีก 2 ท่านค่ะ คุณอรุณรัตน์แสงละอองดำเนินรายการในชั่วโมงที่ 2 และชั่วโมงที่ 3 คุณสัญชัยทองพันธ์อนุสรณ์ในชั่วโมงที่ 4 ชั่วโมงสุดท้ายนะคะ พบกันเป็นประจำทาง FM 88 วิทยุมอ.หาดใหญ่ ในช่วงของรายการแลบ้านแลเมืองนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะคะผู้ดำเนินรายการ3ท่านนะคะเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานค่ะคุณนิรยาดาดีสอนเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมเสียงคุณเดชวุฒิเฉียบแหลมและคุณธวัชชัยศรีรุจีส่วนเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมทางภาพทางเสียงไลฟ์สดนะคะทาง YouTube และ Facebook ของสถานีวิทยุมอ.หาดใหญ่ค่ะชื่อของ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะสถานีวิทยุม.อ.หาดใหญ่แล้วก็ขีดกลางนะคะ PSUBroadcast นะคะคุณฟังนะค่ะท่านค้นหาใน Facebook ของท่านในช่องค้นหาค่ะ จะพบนะคะรวมถึง YouTube ด้วยนะคะลองค้นหาเลยนะคะถ้าหากว่าอยู่ห่างไกลการรับฟังหรือว่าไม่สะดวกไม่มีวิทยุเปิดแล้วนะตอนนี้นะคะฟังทางช่องทางออนไลน์นะคะส่วนใหญ่คุณผู้ฟังจะฟังทางช่องทางไหนกันคะถ้าวิทยุนี่สัดส่วนระหว่างฟังที่บ้าน กับ อยู่ในรถนะคะ ตรงไหนเปอร์เซ็นต์มันมากกว่ากันแล้วนะปัจจุบันนะคะก็ทำน้องๆยวที่มาแลงานวันก่อนนะคะถามว่า ยังรู้จักวิทยุกันอยู่เลยไหมที่บ้านยังมีอยู่ไหมน้องๆบางท่านก็บอกว่ายังมีอยู่คุณตา คุณยายยังฟังอยู่ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะคุณฟังนะเด็กๆนี่คือต้องเขาช่องทางออนไลน์นะคะต้องแนะนำไปฟังทางช่องทางออนไลน์วิทยุนี่เป็นส่วนน้อยแล้วเราก็เลยต้องควบคู่กันไปนะคะคุณฟังนะสถานีวิทยุมอ.ก็เลยควบคู่กันไปในช่องทางออนไลน์เพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มผู้ฟังทุกกลุ่มทุกวัยนะคะรวมถึงคุณผู้ฟังที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัยตอนนี้ก็เล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็ช่องทางออนไลน์ก็เข้าถึงกันแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณฟังเนาะก็จ่ายรายเดือนกันแล้ว ไว้งั้นนะคะใช้ให้คุ้มค่าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะคะ จ่ายเป็นรายเดือนแบบเหมาหรือว่าแบบเติมเงินแล้วนะคะเลือกกันเลือกอะไรกันค่อนข้างที่จะจำกัดยันเคียดไว้งั้นนะคะก็สองขายเท่านั้นนะท่านก็ ต้อง เอาให้คุ้มค่านะคะต่อการจ่ายรายเดือนนะคะคุณฟังนะสำหรับอินเทอร์เน็ตเป็นอะไรที่ จำเป็นในชีวิต ประจำวันของเราเสียแล้วนะคะระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะคุณฟังเนาะร่วมพูดคุยในรายการแลบ้านแลเมืองค่ะใช้หมายเลขโทรศัพท์074 558 888 074 558 777และ074 282 282นะคะคุณฟังที่อยู่ในมอ.ใช้เบอร์ภายในก็ได้2281และ2282ได้ค่ะคุณฟังนะ ตื่นเช้ามา บางที่ก็ รู้สึกว่าเอ๊ะนี่คือฝ่าลัวนี่คือควันนี่คือหมอกมันคือความสลัว <laughs> ความสลัวความขมุกขมัวนะคะคุณฟังนะ ก็เลยค่ะไปแล้ววันนี้ของสำนักสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่16นะคะเขารายงานทุกวันเรื่องของฝุ่นละออง PM 2.5 นะคะคุณฟังนะค่ะวันนี้นี่เวลา 9 นาฬิกากับมีการรายงานเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่ภาคใต้ตรวจวัดได้ระหว่าง 8.7 ถึง 26.0 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะคุณภาพอากาศอยู่ในระดับดีมากถึงปานกลางค่ะ กับมีคำแนะนำนะคะประชาชนทั่วไป ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก และก็ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะก็ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองอย่างเช่นหน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมากหากมีอาการผิดปกติก็ให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะคะก็ และข้อมูลย้อนไปของเล็กว่านะคะ ก็เหมือนกับว่า วันนี้ปริมาณ PM 2.5 จะเพิ่มขึ้นมานะคะเพราะว่าเล็กว่าเนี่ยทางสำนักสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษนี่ แจ้งคุณภาพอากาศอยู่ในระดับดีมากถึงดี นะคะอยู่ในระดับดีมากถึงดีพอมาวันนี้นี้ในระดับดีมากถึงปานกลางแสดงว่า PM 2.5 เพิ่มขึ้นมาในพื้นที่ของบ้านเรานะคะคุณฟังนะก็เลยมีการแจ้งว่าประชาชน ทั่วไปก็ต้องลดระยะเวลาการทำกิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมากนะคะก็ติดตามได้เพราะว่าทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่16เนี่ยก็จะรายงานให้ทุกวันนะคะว่า PM 2.5 ในพื้นที่บ้านเราในปริมาณเท่าไหร่นะคะเราจะได้ทำตัวให้ทุกแล้วก็เกิดความมั่นใจมากขึ้นด้วยนะคะว่านี่คืออะไรกันแน่นะคะคุณฟังเนาะหรือว่าคุณฟังมีแอปพลิเคชันในการที่จะแลกคุณภาพอากาศเปิด แลกกันก่อนที่จะไป ใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งไว้งั้นนะคะคุณฟังเอาละมาฝากกันมาบอกกันนะคะคุณฟังเนาะ และในเดือนสิงหาคมนะคะแค่จะมดไม่กี่วันพอเข้าสู่เดือนของกันยายนพอกันยายนเนี่ยมีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีกิจกรรมใหญ่ๆอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้าหากว่าสิงหาคมเนี่ยย้อนไปสิงหาก่อนในหาดใหญ่เนี่ย ก็คงที่จะนี่และงานเทศบาลนครหาดใหญ่รวมกับทางททท.นะคะเทศสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่เดี๋ยวคอยติดตามกันเพราะว่ามีการนัดหมายพูดคุยกันด้วยเนาะเอ๊ะไม่ใช่วันนี้ตะโพลกใช่ไหมคะของททท.จะข่าวสายมานะเอาวันนี้เหรอเอาวันนี้วันนี้ติดตามรับฟังกันได้นะคะวิจิตรนะคะคุณฟังนะเท เรามาสัมผัสความเย็นกันนะคะคุณผู้ฟังนะคะนี่ก็จะติดตามได้ในชั่วโมงของรายการแลบ้านแลเมืองวันนี้นะคะนัดหมายกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่เอาไว้นะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาหาดใหญ่นะคะวิจิตรแอดหาดใหญ่ และเราจะจองอะไรกันยังไงหรือว่าเราสามารถจะเข้าไปเที่ยวชมได้เลยนะคะแล้วก็เขาเตรียมอะไรในงานไว้ติดตามรับฟังกันได้นะคะเดือนสิงหาเนี่ยปลายเดือนนี้นะคะและวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ที่สงขลาที่สงขลาก็ต้องใครที่เดินทางไปสงขลาจะต้องวางแผนการเดินทางสักนิดนึงโดยเฉพาะในตอนช่วงเช้านะคะก็มีการจัดงานวิ่งด้วยนะคะคุณผู้ฟังนะสงขลามาราธอนซึ่งก็ต้องมีการเตรียมวางแผนการเดินทางด้วยและถ้าหากว่ากันยายนนะคะถ้าหากว่ากันยาเนี่ยก็ต้องเตรียมแผนการเดินทางด้วยนะคะศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ60 ปีมอ. มี งานใหญ่ๆนะคะแล้วก็จำนวนของบัณฑิตเนี่ย ที่เข้ารับ พระราชทานปริญญาบัตรนะคะก็มีจำนวนโดยคร่าวๆเนี่ยประมาณ 7,000 นะคะของมอ.นะคะคุณฟังนะส่วนของมทรนะคะของมทรเนี่ยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จะรับปริญญาในวันพุธที่10 กันยายนเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเตรียมวางแผนการเดินทางด้วยนะคะคนมอ.คนพื้นที่บริเวณรอบๆของมอ.แล้วก็ใช้เส้นทางกาญจนาวนิชถนนปุณกันนะคะวันที่10 กันยายนนะคะ มี การมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษากาโดยคร่าวๆรู้สึกว่าจะประมาณ 3,000 เนาะประมาณ 2,700 ถึง 3,000 คนนะคะ ที่จะมา รับปริญญานะคะเอาละข่าวสู่ช่วงของปรับถูกเรื่องปากทองคุณวารุณีสกุลรัตนธาราเครือข่ายผู้บริโภคจังหวัดภูเก็ตค่ะงานสมัชชาสวัสดิการชุมชนจังหวัดภูเก็ตครั้งที่16พลังสวัสดิการชุมชนสู่ภูเก็ตเกาะสวรรค์ข่าวสู่ช่วงของปรับทุกข์เรื่องปากท้องกันค่ะ
แลบ้านแลเมือง ช่วงปรับทุกข์เรื่องปากท้องกับศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดสงขลา
สวัสดีค่ะพี่วารุณีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะนะคะพี่วารุณีนี่มาพออ่านข้อมูลเรื่องของงานสมัชชา สวัสดิการชุมชนจังหวัดภูเก็ตแล้วอ้าวพี่วารุณีเป็นประธานเครือข่ายองค์กรด้วยนี่คะ ประธานเครือข่ายองค์กรสวัสดิการชุมชนจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะหลาย หมวกหลายใบเลยทีเดียวนะคะ
อะไร
ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ด้วยนะคะสมัชชาสวัสดิการชุมชนจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 16 พลังสวัสดิการชุมชนสู่ภูเก็ตเกาะสวรรค์นะคะพี่วารุณีต้องพูดถึงที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมสมัชชาสวัสดิการชุมชนค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะพี่วารุณีค่ะ
ค่ะคือ ที่มาที่ไปนะคะอันนี้เราจัดมาเป็นเวลา 16 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราพบว่าเครือข่ายสวัสดิการชุมชนเนี้ยค่ะ หลังจากที่เราลงไปทำงานกันในพื้นที่นะคะก็คิดว่า ใน1 ปีอะค่ะ จะต้องแบบมีการมาพบปะนะคะเพื่อที่จะเป็นการรายงานผลการดำเนินงานคือเรามี18กองทุนด้วยกันนะคะเพราะว่าภูเก็ตเขามี18ท้องถิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะที่เป็นเทศบาลอบต.นะคะ
ค่ะ
ยกเว้นอบจ.นะคะแล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่าจากการที่เขาลงกันไปทำงานสวัสดิการชุมชน
อืม
วันละ1 บาทของครูชอบยอดแก้วซึ่งอยู่ที่
เหรอคะค่ะ
สงขลาเนี่ยค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่เป็นครูใหญ่เรื่องนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้ว ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็คิดว่าเป็นการมาพบปะกันรายงานผลการดำเนินงานแล้วก็ทิศทาง นะคะที่ซึ่งปีนี้ค่ะทิศทางใหญ่ของเราก็คือนำไปสู่ภูเก็ตเกาะสวรรค์หมายถึงว่า เรามีการทำงานนะคะไปสู่ทิศทางแผนพัฒนาภูเก็ตเกาะสวรรค์ก็คล้ายๆกับเป็น จังหวัดจัดการตนเอง
ค่ะ
นะคะในเรื่องที่คิดว่าภาคประชาชนทำได้ นะคะในส่วนต่างๆอย่างเช่นเรื่องของการศึกษา เรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
นะคะเรื่องของ การเขาเรียกว่าการดูแลนะคะชีวิตของคนในชุมชนคนด้อยโอกาสหรือสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสิทธิการคุ้มครองของผู้บริโภคก็จะเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของภูเก็ตเกาะสวรรค์ด้วยค่ะอันนี้เราก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่จะยกระดับให้กองทุนสวัสดิการชุมชนนะคะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสิทธินะคะของผู้บริโภคด้วยอะค่ะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยคิดว่าแล้วเราก็ได้รับงบประมาณจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ให้มาเป็น16 ปีแล้วเหมือนกันค่ะ
อานะคะ
ที่จะให้มาทำงานเรื่องนี้ค่ะค่ะ
ค่ะก็คือให้ทั้ง18กองทุน18ท้องถิ่นว่าอย่างงั้นใช่ไหมคะอบจสนับสนุนทั้งหมดไหมคะพี่
อบจ. สนับสนุนนี่เป็น สนับสนุนความเป็นเครือข่ายของระดับจังหวัดค่ะ
ค่ะ
คือทั้ง18เครือข่ายทั้ง18กองทุนเนี่ยค่ะ จะมารวมกันนะคะโดยมีผู้แทนมาจากแต่ละ18ท้องถิ่นเนี่ยค่ะมารวมตัวกันแล้วก็มีอยู่ประมาณ36คนแล้วในส่วนของเครือข่ายผู้บริโภคเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในภาคีนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่จะมารวมกันด้วยอะค่ะในระดับเครือข่ายค่ะค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ ต้องถามว่าของสปสชด้วยหรือเปล่าหรือว่าคนละเรื่องกันอันนี้ของ
อ๋อ
พอชหรือว่ายังไงอะฮะค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเครือข่ายของภาคประชาชนแต่ทำงานภายใต้การสนับสนุน
ค่ะ
ของพอช.ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งนะคะคนที่มาร่วมงานกันในเรื่องนี้ประมาณ นะคะเหมือนที่พูดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเครือข่ายผู้บริโภคก็เป็น หนึ่ง